น้องน๊อตน้องน๊อตกับพี่โอ๊ต น้องน๊อตน้องน๊อตกับพี่โอ๊ตน้องน๊อตน้องน๊อตกับพี่โอ๊ตเรามีของโปร
ของโปรดคืออะไรครับ
ด คือโหดเป็นของปี รายการ
น้องน๊อต
กับพี่โอ๊ตโหดเป็นของปี
โหดเป็นของ
อืม เอาลูกอืม อืม
ป้าตื่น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 
อืม อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าต้องไปเป็น guest ลูกมันเป็น เป็น guest Desktop ลูกให้ป้านอนก่อนนะ อืม
ป้าตื่นป้าตื่นป้าตื่น
อืม เหยียบป้าด้วย
หนึ่งสองสาม เออ ป้าตื่นป้าตื่นป้า
อื ม
ป้าตื่น ป้าตื่นป้าตื่นป้าตื่นป้า
ครับเรากลับมานะครับใน EP 2 นี้นะครับ เราได้รับเกียรตินะครับ ให้เป็นเกรดนะครับ10 ปี Desktop Error นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูกันนะครับ ครับผมวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยครับ วันนี้มาเป็น guest ของ Desktop Error ครับพอดี Desktop Error ให้มาเป็น guest ใน คอนเสิร์ตใหญ่ของเขาครับผม
ไม่ได้ตังค์
พี่ตุ้ยอยู่ไหนเนี่ยพี่ตุ้ย
หาโต๊ะดีกว่า
ตุ้ยเหรอครับ ดึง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 
พี่ตุ้ยอยู่ไหน อันนี้ท่าพี่ตุ้ยเหรอ กระชากนะ
ชัก
ท่าพี่ตุ้ยแม่งกระชากมาก
ใช่มันผมถึงแบบขึ้นในเวลาตีกลอง
เหรออ๋อคือพี่ตุ้ยเขาส่งไปให้
ขึ้นเลย ใช่ส่งขึ้นไปถีบกลองพังหมดเลยครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้ดีดีดี พรุ่งนี้เต็มที่นะพี่เมงนะ
ครับผม สิ่งที่มอง
ว่ามึงน่ามาร้องนะความจริงแล้ว
ที่ขอบหน้าต่าง
ท่าพี่เล็กเหรอ
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
เอาท่าพี่เล็กท่าพี่เล็กนะเนี่ยท่าพี่เล็ก
สิ่งที่มอง ที่ขอบหน้า หรอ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  ที่ขอบเฮ้ยไอ้แม็กไอ้เหี้ยมไม่ได้ไม่ได้
อันนี้พี่เล็กเหรอพี่เล็ก เบิร์ดอะเบิร์ดพี่เบิร์ดอะเบิร์ด จริงเหรออย่างนี้เลยเหรอพี่เบิร์ดอย่างนี้เลยเหรอ
แรดๆหน่อยแรด
แลดๆหน่อยแลดๆหน่อย แต่งตัวเต็มด้วยนะแต่งตัว
แต่งครบ
แล้วพี่ออฟอะพี่ออฟเป็นไงพี่ออฟ เวลาพี่ออฟเล่นเป็นไง เอาแค่นี้เองเลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอ
ภาพแบบเหมือนน้ำแตกอะพี่
อะไรนะ
ภาพเหมือนน้ำแตก
อ๋อได้ข่าวว่าแกชอบสอยเด็กทุกงานเลยเนี่ยฮะ
พี่ก็พูดไป
จริงปะ
ไม่รู้ผม ได้
เอาแบบเดินอยู่ดีก็เดินมาถีบ
18บวกพี่ได้ห้ามพูด
เหรอ
18บวก
คนอยู่ไหนวะเนี่ยคนเยนา
ไปที่ไหนนั่นไม่มีที่
เพิ่งดิ
มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือ
วิธีการวอร์มเสียง
วิธีการวอร์มเสียง
ดูรายการนี้ ไม่ได้ไม่ต้องคืนอ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้
ดูพี่โอ๊ตเนี่ย
ไหน
ดูพี่โอ๊ตเลย อย่างเงี้ย
ครับ
เอาเดี๋ยวอามิงพี่โอ๊ตสอนนะเวลาพี่โอ๊ตสอนจำเลย
ครับ
เล่นคอนเสิร์ตจะได้ดีๆ โอเคถ้าทำไม่ได้ทำงี้ใช้นิ้วอย่างงี้ เอาเดี๋ยว อ่ะ ทำยังไง พี่โอ๊ตสอนตั้งใจเดี๋ยวมันจะได้ดังนะ
ไม่ออก
เวลา มึงไม่ตั้งใจไงเม้ง มึงต้องตั้งใจไงเวลาพี่โอ๊ตสอนน่ะ
ไม่ขึ้น
ขึ้นดิพี่โอ๊ตสอนตั้งใจดิเวลาทำอะไรอ่ะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะ
มันต้องมีน้ำข้างในด้วยเปล่าพี่
ความจริงมันไม่ต้องมีก็ได้ไง
จริงเหรอ
แต่มันออกมาเองไม่ต้องอายไม่ต้องเขินทำ ใช่แบบนี้
แบบนี้เลยทำแบบนี้ เป็นไรเหรอ
จะได้เลยพี่
พี่โอ๊ตวอร์มเสียงใช้ได้ฮะ
จะกินพี่
แม่งก็ตลกอย่างเงี้ย
โอเคงั้นผมไม่ตลกก็ได้
ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจครับโอเคครับ
แมวไปตีกลองปะ
ให้ตุ้ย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 ตุ้ยผมว่าตุ้ยตุ้ยวอร์มได้
ตุ้ยต้องร้องด้วยป่ะ
ตุ้ยต้องร้อง
มีร้องด้วยป่ะ
พี่ ผมเล่นอย่างเดียว
เออได้แล้วเริ่มได้แล้ว ถ้ามันติดลมบน
เฮ้ยได้แล้ว
พี่นะพี่ว่าสอนดีนะ
ดีมาก
ถ้าเกิดติดลมบนแล้วมันจะมาเอง
โอเค
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
นั่นไง
เออติดขาดลมไม่มา เออเนี่ยติดลมบนแล้ว เออ จับมือจับมือโอเค
อาจารย์โอนมากครับ
ดีดีดีเดี๋ยวไปให้พี่เล็กมั่งพี่เล็กมั่งพี่เล็กพี่เล็กน้องนำ เดี๋ยวให้น้องน็อตสอนพี่เล็กร้องเพลงนะครับ
เป็นการวอร์มเสียงพี่ก่อนที่ร้องเราต้องทำอย่างนี้
เฮ้ยพี่เล็กเฮ้ยมืออาชีพมืออาชีพนี่ต้องอย่างนี้
แบบนี้ได้ไหมพี่
กระเด็นหน่อยเนี่ย
ไม่ได้วะ
พี่เล็กพี่เล็กร้องเพลงรายการผมหน่อยเลย ร้องเลย
สอนก่อนต้องสอนก่อน
น้องน็อตน้องน็อตกับพี่โอ๊ต
น้อง
มาเต้นตรงนี้ได้เหรอ
น็อตกับพี่โอ๊ตอะไรวะน้องน็อตน้องน็อตกับพี่โอ๊ตเรามีของโปรดของโปรดคืออะไรครับ
คือโหดเป็นของปี นี่เดี๋ยวพบกับพี่ออฟนะครับเดี๋ยว
ครับ
เล่นเวลาเล่นต้อง warm ไหม warm
วอร์มพี่
กีตาร์เล่นกีตาร์เนี่ย warm นิ้วให้ดู
warm
สองนิ้วนี้นี่ไวเลยนะ
ฝึกต้องฝึกพี่ต้องฝึก
ต้องร้องด้วยไหมเมื่อกี้พี่ฟังไม่ค่อยได้แล้ว
ขอโทษ
ไหน warm เสียงให้พี่ดูหน่อย
อ๋อ มือ
ไม่ได้เลย
ไหนระวังน้ำลาย
อย่างเงี้ย
นี่แสดงว่ายังไม่ดูคลิปวอร์มเสียงใช่ไหม
เฮ้ยเอาไม่ได้ออฟต้องได้ดิ
ทำไม่ได้อะ
เม้งยังทำได้เลย
โอ้ปากห้อยขนาดนั้น
เหี้ยเลยไม่ต้องปากห้อยก็ได้ จริงจังเนี่ย
ไม่ได้อะ
วันนี้แบบงานใหญ่เลยคอนเสิร์ตใหญ่เลย
ใหญ่
พี่โอ๊ตทำให้ดูอีกที เอาแต่เสียงพี่ไม่เอากลิ่น
มาป่ะ
ทำโดยไม่ต้องจับ
กินก็มา
รับแขกแล้ว
อ๋อนี่ต้องรับเขา ต้องแต่งตัวใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เอาใส่ชุดนี้เล่นเลยเหรอ
บ้านนี่กระเป๋าตุ้งๆ
โอ้
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับตอนนี้คนเยอะมากเลยครับตื่นเต้นมากเลยรู้สึกแบบตื่นเต้นแบบ ขอบคุณมากเลยแบบ
พี่ขึ้นไปเป็น guest กี่โมงพี่วันนี้
อ๋อสักประมาณ สองทุ่มครึ่งครับ
โอ้โห
ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ตื่นเต้นมากเลย
โอ้โหเดี๋ยวพาเดินดูคน
เดี๋ยวพาเดินดู
สุดยอดเลย
ไปไหนกันน่ะ
ไปซื้อน้ำ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะที่มาวันนี้
Happy birthday พี่
ดี
วันเกิดพี่คนยากเยอะเยอะแยะ
ไหว้พระไหว้
จ้างผมมาเล่นเลยนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่
ไม่เอาไม่เอาคือเมื่อคืนไม่ได้ฝันอะไรเลยไม่เอา
เนี่ยเดี๋ยว สองทุ่มครึ่งพี่เล่นนะ
เกสพี่
ขึ้น เล่นมึงอ่ะขึ้น เดี๋ยวพาไปดู
คนเยอะด้วยพี่ ตื่นเต้นไหมเนี่ยพี่
ตื่นเต้นมากเลยขายดีไหมฮะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวพี่
เหรอ ยี่ป๋องไปเชียงใหม่แล้วเนี่ย แล้วก็มีแบบพวกรายการ
อ๋อ
มาถ่ายไง
เขาต้องสัมภาษณ์พี่แน่เลย
ใช่ครับแบบเดี๋ยว
ผมการให้เดี๋ยวแบบ พี่ต้อง standby ไง
คนอยู่ไหนวะเนี่ยคนเยนา
ไปที่ไหนนะไม่มีพี่
เดี๋ยวเข้าไปดูในงานกัน คนน่าจะมาเยอะแล้ว เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวหลังเวทีก่อนนะ
โอเคโอเค
น้องน๊อต น้องน๊อตกับพี่โอ
น้อง ทำไรอ่ะ มา
กูบอกแล้วใช่ป่ะน็อต
ของหายพี่
อ้าวไม่ได้เป็น guest เหรอ อ้าว
เป็นอะไรเอาน้ำไม่เอาน้ำ
อ้าว
เอาน้ำมาให้
อ้าว
เอาน้ำมาวางไว้ให้พี่
อ้าวโอ้นึกว่าเป็น guest โถโคตรเก๊อะ
เอาน้ำมาให้พี่เขา
อ้าว ไม่ได้เป็น guest เหรอ
ไม่ได้เป็นพี่มาเป็นเด็กยกของเนี่ย
อ้าวอะไรวะ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
อ้าว
เนี่ยยกน้ำให้พี่เขา
อ้าวไม่ใช่ guest เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมไม่ได้เป็น guest ผมมาช่วยงาน ยกของ
ไม่ได้เลยน้อง
โอ้โห โดนสวยแล้วมึงสวยแล้วมึงโดนไล่แล้ว อ้าวแล้วมีบัตรปะเนี่ยมีบัตรเข้างานไหมเนี่ย
ออกไปข้างนอกเลยเหรอ
แล้วมีบัตรเข้างานไหมเนี่ย ไม่มีด้วยเหรอ เอ้า เข้าได้ไงวะ ไป
ครับผมวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยครับ วันนี้มาเป็น guest ของ Desktop Error ครับพอดี Desktop Error ให้มาเป็น guest ใน คอนเสิร์ตใหญ่ของเขาครับผม
เอาไวๆพี่ผมรออยู่เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นอีกเนี่ย
แม่ เหี้ยดูดิเนี่ยกูเป็น guest เนี่ย guest แยกขยะนะ
เชอรี่ แก้วมานี่แก้วมานี่
แยกขยะเหรอ
เนี่ยเป็น guest ไงเบิร์ดหลอกพี่โอ๊ตไงบอกพี่โอ๊ตเป็น guest เนี่ย ยังไม่ได้ sound check เลยเนี่ย ให้มาขนเบียร์ขนอะไรเนี่ย
เอาอีกได้เหรอ
ถอยหลังไปนะลากถอยหลังไป
มาเป็น guest ศิลปินเนาะดูให้เรามาทำแต่ละอย่างเนี่ย
ให้ทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ให้โห
โอ้โห เอาพี่โอ๊ต
โฟนอยู่ไหนวะเนี่ยโฟนเยนา
ไปที่ไหนก็ได้ไม่มีพี่อะ
ไอ้เพิ่งเห็นตอนเมื่อวานนี้แม่งโทรมาหากูแม่งบอกพี่โอ๊ตเดี๋ยวพรุ่งนี้รบกวนมาเป็น guest ให้ผมหน่อยนะครับไอสัตว์ดูได้เนี่ยยัดแม่ guest guest แม่ง guest
อ้าว
มาก ขึ้นเลย
อ้าวแล้วพี่ร้องตอนไหนพี่
นี่ไม่รู้เนี่ยเย็บมา sound check แต่เช้าแล้วเนี่ยไม่ให้ขึ้นสักที
เขาบอก พี่เป็น guest เหรอ
เป็น guest
อ้าว
เขาบอกให้มาเป็น guest
พี่โอ๊ตใจเย็นพี่
นี่ไง guest ติดถังขยะอยู่
พี่โอ๊ตใจเย็นพี่เสร็จแล้วถือน้ำเอาไปไว้ข้างหน้าด้วยป่ะ
นี่ไง
ใจเย็นๆใจเย็นไปไว้ข้างหน้าเลย
guest เหรอเนี่ย
อย่าให้น้องน็อตบ่นนานนะ
guest เหรอ
น้องน๊อตน้องน๊อตกับพี่โอ๊ตน้องน๊อตน้องน๊อตกับพี่โอ๊ตน้องน๊อตน้องน๊อตกับพี่โอ๊ตเรามีของโปร
ของโปรดคืออะไรครับ
ด คือโหดเป็นของปี ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม
ตรงนี้เลยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะฮะ ไหนวะ
ตรงนี้ครับผม
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนโน่น ฝากด้วยนะครับ